สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับพบกับอาซอตแปักันอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมไทริเบอร์วันเดอร์มหัศจรรย์แม่น้าไทยนั่นเองนะคะวันนี้นะคะอาซอราคะจะไปเบ็ดที่30บาทนะคะแล้วก็ซื้อฟิลเจอร์ไป2250นะเราได้หมุนฟรีมาทั้งหมด12รอบค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ่ะตลาดจะแตกไหมนะคะ รอบแรกผ่านไปแล้วนะคะทุกคนค่ะมาไหมตอนนี้นะคะเหลืออีก7รอบนะคะตัวคูณยังคูณ2อยู่เลยค่ะทุกคนมาแล้วนะคะได้มา24บาทค่ะเหลือหมดอีก4รอบนะคะมาอีก40่สค่ะวายมาค่ะทุกคนได้ไปอีก18บาทนะคะแล้วก็มาเก้ารอ่ะทุกคน มาจากไหนเนี่ยเราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะทั้งหมด954บาทนะเหลือหมดอีก2รอบค่ะมาอีก180บาทนะคะวายมาอีกแล้วค่ะทุกคนได้ไป252บาทแล้วก็มาอีก648บาทมาลัวๆเลยนะคะเราได้มาหนาาอ่ะทุกคนเมื่อกี้ได้ไป1,500บาทนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเมื่อกี้เราได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะได้เป็นรางวัลระดับทุกเปอร์เมกกะนะคะทั้งหมด2,000แล้วนะตอนนี้เราได้ไป2,661บาทนะคะเหลืออีกหนึ่งรอบค่ะรอบสุดท้ายแล้วนะคะเราได้เงินรางวัลรวมนะคะไปทั้งหมด3,645บาททุกคนค่ะถือว่า ตลาดแตกดีอยู่นะคะรอบนี้เราจะไปเล่นอีกรอบนึงนะคะก็คือเบ็ดเท่าเดิมเลย30บาทนะคะแล้วก็ฟิวเจอร์ไป2 5ง5ัเท่ากันนะคะครั้งที่แล้วเราได้กำไรประมาณพันกว่าบาทนะเรามาลุ้นกันว่ารอบที่2นะคะเราจะได้กำไรไหมหรือว่าจะขาดทุนนะคะเราได้หมนฟรีเท่ารอบแรกเลยนะคะก็คือ12รอบนั่นเองนะไปกันเลยคะ่ะไป มารอบนี้ต้องปังเหมือนรอบที่แล้วทุกคนชมพู่มาได้1,12บาทแล้วก็วายมาะคะได้ไป12บาทเหลือหมดอีก9รอบนะคะตอนนี้ตัวคูณคูณ3เหลืออีก6รอบนะคะได้มาอีก27บาทนะคะแล้วก็วายมา3ตัวนะ ได้มาอีก7บาทค่ะทุกคนเหลือหมดอีก3รอบรอบนี้จะไม่ไม่นับไม่น่าแบบว่าปางเหมือนรอบที่แล้วนะคะรอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนได้มาอีก180นะคะวายมาค่ะได้มาอีก84บาทนะแล้วก็ได้มาอีก1,000สิเฮ้ยได้อยู่นะแม่มา รอบสุดท้ายช่วยชีวิตเราไว้จริงๆนะคะทุกค,คู้่ะเราได้เงินรางวัลระดับซุปเปอร์เมกกะนะคะลุ้นกันนะคะว่าได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ตอนนี้สามพได้ไป3,474บบาทนะ ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะส68 1บาทเลยนะคะทุกคนคะ่ะก็เกือบเท่ารอบแรกเลยนะคะก็ถือว่าวันนี้นะคะเราได้กำไรกลับไปประมาณพันกว่าบาทนะคะรวมสองครั้งก็วันสองพันเออสองพันกว่าบาทนะก็ถือว่าวันนี้นะคะตลาดตลาดของเรานะคะแตกสวยทั้งสองรอบเลยนะก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะอสรจะมาเล่นใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องสติปันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย